กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือ DIPROM จับมือลงนามบันทึกข้อตกลงกับบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC เพื่อขับเคลื่อนการลดปริมาณขยะพลาสติกและกากอุตสาหกรรม ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ BCG โดยใช้เส้นใยส่วนที่เหลือทิ้งจากกระบวนการแปรรูปกัญชง เพื่อจัดการของเสียแบบ Zero Waste ดร.ณัฐพล รังสิตพล อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมระบุว่าการร่วมมือกันครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการผลักดันโมเดลเศรษฐกิจ BCG สู่การปฏิบัติจริง โดยการลงนามครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกในการพัฒนาโจทย์ต่างๆ ซึ่งกัญชงเองเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีกากอุตสาหกรรมออกมามากเช่นกัน สำหรับการนำกัญชงไปแปรรูปแล้ว จะเกิดเส้นใยสั้น เหลือทิ้งจากกระบวนการแปรรูป เฉลี่ยไร่ละประมาณ 400 กิโลกรัม ปัจจุบันมีการขออนุญาตเพาะปลูกจำนวนกว่า 631.9 ไร่ ปลูกได้กว่า 2 รอบต่อปี ดังนั้นจะมีเส้นใยเหลือเป็นขยะในภาคอุตสาหกรรมกว่า 505 ตันต่อปีด้านนายวริศนามวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์เคมีมูลค่าเพิ่มบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ระบุว่าในฐานะที่ GC เป็นหนึ่งในผู้นำด้านการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนด้วยแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนตลอดจนเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพลำดับต้นๆของโลกจึงพร้อมให้การสนับสนุนหน่วยงานต่างๆในการนำวัสดุเหลือใช้และกากอุตสาหกรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นหลอดพลาสติกชีวภาพที่มีส่วนผสมของเส้นใยกัญชงซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์อื่นๆในอนาคตการร่วมมือกันในครั้งนี้ทั้งสองหน่วยงานเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดการนำวัตถุดิบที่เหลือทิ้งจากการผลิตมาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับขยะอุตสาหกรรมและก่อให้เกิดงานวิจัยใหม่ๆซึ่งจะสามารถนำไปสู่การต่อยอดเชิงพาณิชย์ให้ธุรกิจไทยสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้